ผอส่งเจ้าหน้าที่ไปที่ยวก็เลยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อ๋อ ก็วันก่อนมันมีคลิปออกมาค่ะ เมื่อสักเมื่อวานนะคะคลิปว่าผอโรงเรียนเอารถไปใช้ส่วนตัวค่ะ
อืม
อืม ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตอนเย็นเมื่อวานก็ผอก็แถลงว่า ให้เขาให้เอาให้อีกโรงเรียนหนึ่งไปใช้ค่ะ แต่ว่าไม่มันไม่เป็นไปตามระบบสารบัญนะคะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะแต่ยังยังกำอ่าทีนี้มีอะไรคะ
ทีนี้ ทีนี้เราไปตรวจสอบแล้วเรามีอะไรได้ข้อมูลอะไรไหมครับวันที่ที่ผอให้เจ้าหน้าที่ไปวันนี้ครับ
อืม ก็เรายังมีประเด็นต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอะค่ะ เพราะว่ามันไม่เป็นไปตามการขอระเบียบขออนุมัติอะค่ะ และมันมีการขาดสิ่งส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้ยังบอกพี่นักข่าวไม่ได้ค่ะ
อืมอืมอืมแต่บอกได้ว่าแค่ส่งคนไปส่งเจ้าหน้าที่ไป
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ ตรวจสอบแล้วก็พบ
อ่าพบมีข้อสังเกตนิดนึงค่ะ
อืมอืมทีนี้
เราก็ต้องขอเอกสารตามหลังมาค่ะ แต่ผอก็ยังไม่ได้ชี้แจงประเด็นนี้ค่ะ
อ๋อแต่เราก็ให้เขาส่งเอกสารใช่ไหมครับท่าน
ใช่ค่ะ
ตามหลังมาตามเอกสารที่ที่เอ่อเราตั้งข้อสังเกตว่ามันไม่ไม่สมบูรณ์
ถูกต้องใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นการใช้อำนาจหน้าที่ผิดหรือเปล่าค่ะ ประมาณนั้นเอาไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่าค่ะ
ทีนี้เราต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับผอครับ
เออตอนนี้ทางยวไม่ไม่ทราบว่ยวจะส่งเอกสารมาเมื่อไหร่อะค่ะแต่ว่าก็ก็บอกน้องแล้วให้เร่งดำเนินการรีบส่งมานิดนึงค่ะ
อ่าฮะ อันนี้ถือว่าเราเราตามจากโซเชียลนะครับท่านผอ
ใช่ค่ะ เราศูนย์ ซี ดี ซี ค่ะโจเซียลแล้วก็ศูนย์ ซี ดี ซี ของเราอะค่ะ
อันนี้อยู่ที่ไหนครับผอศูนย์นี้
ศูนย์นี้เราจะเป็นศูนย์กลางอยู่ที่เอ่อสนามบินน้ำอะค่ะ
อ๋อมันเป็นระบบอัตโนมัติที่ถ้ามีปรากฏ ข้อมูลในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะถูก
ใช่ค่ะ ส่งไปทุกจังหวัดที่มีประเด็นอย่างนี้ค่ะ และเราแต่ก่อนหน้านั้นทางสงขลาก็จับประเด็นนี้ไว้แล้วค่ะ แล้วก็รายงานศูนย์ ซี ดี ซี อะค่ะ
ก็ประเด็นนี้หมายถึงว่าโรงเรียนโรงเรียนที่ว่าหรือหรือที่อื่นครับ
เอ่อโรงเรียนที่ว่าค่ะ เราจับจากคลิปที่โพสต์จากสื่อออนไลน์อะค่ะ
อ๋ออ๋อเราจับจากจากจากคลิปที่โพสต์ในสื่อ
ใช่ค่ะ
ออนไลน์
ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็จะเด้งมาที่จังหวัดให้เรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เข้าไปตรวจสอบ
อืม
ได้ได้ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตนะครับท่านผอแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ พบข้อสังเกตมีข้อสังเกตว่า ไม่อยู่ในสารระบบ
การขออนุมัติไม่เป็นไปตามแนวทางปฏิบัติค่ะ
ครับก็เลยให้ทาง โรงเรียนก็คือทางทางตัวผอหรือทางโรงเรียนใช่ไหมครับโดยตำแหน่ง
ใช่ค่ะ
ส่งเอกสารแนบเอกสารชี้แจงให้เขาส่งมาที่ไหนครับท่านผอที่ปปช
อ่า ที่สงขลาค่ะ
ปปชที่สงขลาเรามีกรอบเวลาไหมครับว่าส่งภายในกี่วัน
เอ่อถ้าเบื้องต้นน่าจะสิบห้าวันนะคะ
ครับครับครับได้ถ้ามีอะไรค่อยอัปเดตนะครับบอส